มึนซะด้วย เออ มึงรู้จักก๊อฟปะทวยป่ะวะ รู้จักก๊อฟปะทวยป่ะเออลองมาคุยกันหน่อย อ่าเดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวโหพี่ อ่า ลงรถลงรถลงรถ กว่าผมสอบถามของทีมงาน อ่าอู่สวนมะพร้าวก่อนความพร้อมมากน้อยแค่ไหนวันนี้สองในสามชิงไฟ ไม่ต้องพร้อมดีกว่าเอางี้ฝากอะไรถึงซุ้มมะขามหน่อย ยกคันเร่งให้ด้วยครับพี่
โอ้ยกล้องเป็นหยังน้อบ่ชัดเลย
ยกคันเร่งให้ด้วย พี่ยกหรือให้เขายก ให้เขายกให้โอ้ถ่อมตัวเนาะ อ่ะสู้แค่ไหวไม่ค่อยไหวพี่เอ็มวันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเอารถมาวิ่งโชว์หลายรุ่นหลายคู่หลายคันเลย กล่าวอะไรสักหน่อยกับงานแดกแบบนี้ครับพี่ของชาวรถบรรทุกครับ
ผมคิดว่าถ้าแพ้ก็แค่ทำไม
ครับ
ฝั่งนู้นมันโชว์เสื้อ
อย่างน้อยที่มาในวันนี้ก็คือเพื่อนกันทั้งนั้นครับผม
อืม อ่าเพื่อนกันทั้งนั้นนะ เขาเรียกว่าวงการเดียวกันเนี่ยแข่งกันเฉพาะในสนามนะครับเพราะว่านี่คือเกมกีฬานะครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ระบบ ชิงไปสองในสามเหมือนเดิมครับ
กี่โมงแล้วสามทุ่มเอง
อ้าวหนึ่งสามสองศูนย์กูเดินมั่วเลยทีนี้
สิฟ้าวไปไส
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนโดนคนดูไล่ออกจากแท็กแล้วอันตราย
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ย โอ้โห
อ้าวพี่ตำรวจมา
อืม
สายยกเลย
โอ้โฮ
โอ้ ศึกพี่กับศึกน้องครับ ศึกเดก้านี่คือถือว่าเกิดก่อนครับ ส่วนสามหกศูนย์นี่ถือว่าเป็นรุ่นน้อง
ผ่าน สองในสาม
ระหว่างพี่กับน้อง
พร้อมนะครับ
พ่อพ่อพ่อดูหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
รู้ว่าใคร
โอ้ โอ้ย เมาเกียร์ก่อนนะเมื่อกี้นี้ โอ้ย
สี่
เดก้ารุ่นพี่ชนะนะครับผม
เออ
อ่ะสวนมะพร้าว
ไม่เท่าฟรี
สวนมะพร้าวเอาไปกินก่อน
อีกหนึ่งคันครับ
อืม
มองไม่เห็นตะกล้องกลัวหน้ามือเลยพี่แอนคุณลบหนึ่งแปดครับ
แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมว่าเขาน่าจะออกตัวนี้กว่าพี่ท็อป น่าจะออกตัวเกียร์ว่าวด้วยแหละ
เออ
นำไปก่อนหนึ่งคะแนน
เฉือนเข้าไปหนึ่งจุดหนึ่งเท่าไหร่วะหนึ่งจุดหนึ่งโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของพี่สวนอะไรอ่ะ สวนมะม่วงครับ ไม่ใช่สวนมะเขือเผา
อืม พรุ่งนี้พี่ท็อปไปไหนต่อป่ะครับ
คู่สุดท้ายแล้วคันอื่นดิ คันอื่นก็ ฮะ อ๋อคันนั้นน่ะ หัวลากคันนั้นน่ะ
เฮ้ยเพื่อนผมยังไม่ได้ลงสนามเลยเนี่ย
คันนั้นแข่งยัง
หลบด้วยหลบด้วย เครื่องกำลังร้อนเว้ย
แข่งแล้วค่ะ
เครื่องกำลังร้อนเว้ยหลบ
เอ
พอเราหนักเยอะ
หน่อยพระเอกมา
ถ้าเป็น ถ้าเป็นคันสีน้ำเงิน
ข้างหนึ่ง power bank ข้างหนึ่ง
หลังๆเริ่มพูดสั้นแล้ว
เขาไม่อ่าแค่วิ่งโชว์เฉยๆนะคะไม่ได้แข่ง
มันมีนี่อยู่
มีแข่งแค่หกล้อคันสีเหลืองคันนั้นคัน
เมื่อกี้นี้รุ่น
ช่างม่อนใช่ไหมช่างม่อน
รุ่นพี่เอาไปกินเรียบร้อยครับสวนมะพร้าว
ถ้าช่างม่อนไม่วิ่ง
กูจับมือไว้ก่อน เดี๋ยวหาย พวกพวกตีลำเปล่าบ่อยด้วย
รอบที่สองครับ
เบิกตังค์ซื้อเบียร์เลยครับลูกพี่สวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวจะไปอยู่แท็ก
ก็บอกแล้วชนะเองเขาให้เบียร์ผมลังหนึ่งกูจับมือไม่ปล่อยเลยลูกพี่
ฝั่งครับ
อ๋อ
ชนะ
ห้ามล็อกคอนะ
แท็กนี้ก็จะเหลืออีกรอบหนึ่งครับ
ล็อกคอก่อนนี่จับมือไว้ก่อนผูกผูกเอวไว้ก่อน
แต่ถ้าสวนมะพร้าวชนะรอบนี้ก็ขาดไปเลยครับสองต่อศูนย์
แล้วบอกลังนึงบอกเฮียก่อนบอกเฮีย เฮียเฮียบอกเฮีย
เอา
เร้าใจฮะ เร้าใจขอเสียงโต
เกือบ
สวนมะพร้าวมาแล้ว เออมากันสามคนคะแนนอ่ะ เออธรรมดาที่ไหนล่ะครับ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วขอเสียงสวน มะขาม
อืม
นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้สวนมะพร้าว
โอ้ยเกือบฟาว
ผมว่านะ ผมว่านะ โลกมันมิกไม่ได้นะครับทีมงานดูแลด้วยครับซุ้มมะขามตุ๊กตาช้างเอียงอยู่นะฮะ ไม่ได้ไปกระดานโดนน้ำอยู่หนึ่งศูนย์เนี่ย
แดงด้วย
ผมว่ากันเลยเนี่ยเดี๋ยวดูเลยแอโรไดนามิกคุณต้องหลบใช่ไหมโอเค
สนามไหน เอ่ อ ราชบุรี
ทีมงานก็ไล่กูจังเลย
ดากอนโซล่า พาร์ค ราชบุรี งานทักเฟสค่ะ
ถ้ารอบนี้สวนมะขามเข้านะครับก็จะเหลืออีกหนึ่งรอบครับแต่ถ้าสวนมะพร้าวเข้าก็ชนะไปเลยครับสองศูนย์
ทรัคเฟสครั้งที่สอง โอ้ สวัสดี เอ่อ
ทีมงานสวนมะพร้าวครับฝั่งนี้
อาโคกค่ะ
เอาแล้วครับ
อาโคกมาดูเร็ว
เอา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 
โอ้มะพร้าวยิงยาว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 เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด
โอ้
มะพร้าวชนะเจ็ดจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด
มะพร้าวครับชนะ โอ้โห
สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ศูนย์สองต่อศูนย์ขอเสียงปรบมือ ให้พิธีกรหน่อย
ใช่ไหมใช่ค่ะ ใช่ใช่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่
หลังหนึ่งอะไรหนึ่งสองสามคู่เช็คที่ผ่านมา รับรางวัลแล้วก็ คุณศักดิ์สิริมอบรางวัลครับมอบรางวัลฮะเรียนเชิญพี่ศักดิ์สิริครับ
ก็
ตัวแทนของ
คู่นี้ก็น่าจะเป็นคู่สุดท้ายนะพี่เนาะ คู่สุดท้ายแล้วเราก็
ตัวแทนของเอ่อรัฐก๊อฟครับ
ยังไม่ได้วิ่งเลยบอก เนาะเขาย้อนมาตรงเนี้ย
มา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 
เบาเบา โอ้โห โอ้โห พอแล้วมั้ง
เดินหน้ามา ตัวรองเท้าเดินหน้ามา
สนามดราก้อนโซล่า
โอ้ทางนี้ภาพสวยว่ะ
บาร์คค่ะ ราชบุรี หรือว่าสนามมิตรพลนั่นแหละค่ะ
มาครับขออนุญาต
อันเดียวกัน
แรกครับทีมงานของพี่เอ็มติดระเบิดทั้งคู่คู่ที่สองเตรียมตัวเลยครับช่างบิงดีเซลเพชรบุรีกับช่างอลิสสายเจ็ดครับ
ไม่รู้เขาล้างรถไป
ผลิตภัณฑ์ของแว็กวันครับแว็กวัน
เก็บของ เดี๋ยวเราจะเก็บของนะครับแล้วก็มาดูเขา
มาครับ
ไปซื้ออะไร
คงจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วเพราะมันหมดแล้ว
เอเว่นนะฮะอ่า ถ้ามี